เอาละกันหนึ่งต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Zylnazter นะครับ แล้วก็เรากลับมาเจอกันในเกม Onmyoji แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียด patch ใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้าในวันที่ 10 นี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า patch นี้เป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ จะมีการเพิ่ม rate SSR ยกเซิร์ฟนะครับ แล้วก็มีการเอา SSR เข้ามาใหม่ 2 ตัว นั่นคือทามาโมะกับยูกิโดจินะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องคาบเกี่ยวกันนะครับเขาเลยเอาเข้ามาพร้อมกัน แต่จริงๆมันเป็นการรัด patch มานะ จริงๆเพราะว่ามันยังมีหลายตัวมากๆที่ต้องมาก่อนทามาโมะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ 2 ตัวนี้เข้ามาเนี่ยทีมถึกจะอยู่ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมเอามาอวยทีม speed มากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นโดเมกินะครับโดเมกิเนี่ยจะเป็นตัว SR นะครับเป็นสายป่วนที่ผมมองว่าผมอยากเอาเข้าทีมมากนะครับคือ skill ของเธอเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยถ้าสมมติจับ awake แล้วนะคู่ต่อสู้ที่โดนสถานะของเธอไปเมื่อใช้ skill จะเสียไฟเพิ่มอีก 3 ดวงนะครับผมอันนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูอีกที วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าตัวไหนเหมาะกับมิตามะอะไร แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นทองนะครับหรือ Golden Day นั่นเองก็กิจกรรมนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะ ต้องรอประกาศพร้อมๆกันนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับการโปรโมชั่นเติมเงินใหม่ด้วย แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับการหาทองในเกมก็คือเงินในเกมนั่นเอง นะฮะแล้วนอกจากนี้ยังมี กิจกรรม World Boss ตัวใหม่นะครับรู้สึกจะเป็นบอสแมงมุม นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย 3 ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะฮะเริ่มจากทามาโมะก่อนทามาโมะเนี่ยต้องบอกว่า ถึงจะแต่งหญิงนะครับ แต่จริงๆตัวทามาโมะเองเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ โดยประวัติของทามาโมะเนี่ยต้องบอกว่าเศร้ามากนะครับทามาโมะเป็นปีศาจครับปีศาจจิ้งจอกนะครับ แล้วก็ไปพบรักกับมิโกะมิโกะก็คือมิตามะที่เป็นสาย HP ที่มีอยู่ในเกม ซึ่งมิโกะเนี่ยเป็นเหมือน ผู้ดูแลศาลเจ้าอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งห้ามมีความรักหรือห้ามรักกับปีศาจนี่แหละนะครับ แต่ทามาโมะกับมิโกะเนี่ยมีลูกด้วยกัน 2 คนนะครับ ก็เป็นลูกครึ่งปีศาจทั้งคู่นะฮะแล้วอยู่มาวันหนึ่งครับ มิโกะเนี่ย ถูกเทพเจ้าลงโทษนะครับ จริงๆเขาจะลงโทษทามาโมะแต่เหมือนมิโกะไปรับแทน อะไรทำนองนี้ ทามาโมะก็เลยต้อง จำใจไม่สิต้องบอกว่าทามาโมะก็เลยต้องแต่งหญิงเพื่อ เลี้ยงลูกของตนเพื่อให้รู้สึกว่าลูกยังมีแม่อยู่ เพื่อให้เด็กๆรู้สึกแบบไม่ขาดแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แกรักลูกของแกมากนะครับ แล้วทีนี้ลูกเนี่ยจะมีกำไลอยู่คนละอันนะครับกำไลนี้จะทำให้ซ่อนกลิ่นไอปีศาจของตัวเองได้ ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยพลาดทำกำไลแตกเลยโดน Onmyoji เนี่ยฆ่าตายทำให้ทามาโมะเนี่ยโกรธแค้นมากแล้วก็เผาเมืองโตเกียวให้ลุกเป็นไฟแล้วทีนี้ตัดมาที่ยูกิโดจินะครับยูกิโดจิเนี่ยเนื้อเรื่องคือเดิมทีเนี่ยเป็นตุ๊กตาหิมะ นะครับเหมือนโอลาฟใน เอลซ่าอะไรงั้นเลยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ <laughs> คือมิโกะเนี่ยเป็นคนปั้นยูกิโดจิขึ้นมาแล้วทีนี้ก็มีดาบเล่มหนึ่งที่วางไว้อยู่บนตุ๊กตาตัวนั้นแล้ววันหนึ่งเนี่ยกลิ่นไอปีศาจเปลี่ยนรูปร่างของตุ๊กตาให้กลายเป็นยูกิโดจิขึ้นมา ซึ่งตอนแรกยูกิโดจิเนี่ยไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนดีแบบไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไปทำไม ก็เลยได้รับคำแนะนำจาก2ผัวเมียนี้ว่าประมาณว่าให้ไปหาเส้นทางชีวิตของตัวเองวันหนึ่งก็จะรู้เองว่าจะมีชีวิตเพื่ออะไรแล้วทีนี้ยูกิโดจิก็ออกเดินทางครับไปเจอบ้านของตายายคู่หนึ่งแล้วก็อาศัยอยู่ด้วยแล้ววันหนึ่งอยากออกเดินทางอีกตายายก็พูดว่าอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะนี่คือบ้านของเจ้ายูกิก็จำคำนั้นไว้แล้วกลับมาก็พบกับสภาพที่ทามาโมะระเบิดทั้งเมืองกลายเป็นไฟรวมถึงบ้านตายายด้วยยูกิโดจิจึงรู้ว่าตัวเองต้องมีชีวิตเพื่ออะไรเพื่อแก้แค้นทามาโมะนั่นเองนะครับผมส่วน น้องลูกตาหรือโดเมกินะครับโดเมกิเนี่ยต้องบอกว่า เอาจริงๆมันไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องเท่าไหร่แต่คือก็ คนมันอยากจะมีบทมันก็เลยมีจนได้นะครับก็คือเขาเป็นคนชอบสะสมลูกตานะครับเพราะว่าเวลาสะสมลูกตาของใครเนี่ยเขาจะได้รับความรู้สึกความทรงจำทั้งหมดของ เจ้าของดวงตาคู่นั้นนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยบังเอิญไปเก็บลูกตาของลูกสาวลูกของทามาโมะนะครับก็เลยรับรู้ว่า ทามาโมะเนี่ยรักลูกตัวเองมากขนาดไหนนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนตัวเองเป็นลูกทามาโมะอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่า3ตัวนี้เนี่ย skill เด็ดดวงทั้ง3ตัวเลยนะครับเรามาที่ทามาโมะกันก่อนเลยดีกว่าทามาโมะเนี่ยต้องบอกว่าเป็น SSR ที่ stat โดยรวมสูงมากๆนะครับ crit damage เริ่มต้นที่160ด้วยมากกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นจะอยู่ที่150แทบทุกตัวนะครับของทามาโมะเนี่ย status หลัง awake จะเป็นระดับ S ทั้งหมดยกเว้นพลังป้องกันที่อยู่แค่ C เท่านั้นแล้วมาที่ skill ของทามาโมะนะครับผม skill โจมตีเนี่ยปกติก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสับสนได้แล้วนะครับ 10% ที่จะทำให้ศัตรูติดสับสน1 turn แล้วซึ่งสับสนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถานะที่ค่อนข้างดีที่สุดเกือบจะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะว่าทำให้ควบคุมตัวละครไม่ได้เลย skill ที่2เขาจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวครับความแรงพอๆอิบารากิเลย skill นี้นะครับความเสียหายจะลดลงถ้าเป้าหมายมีเลือดมากกว่า 80% ก็เอาง่ายๆใช้ใส่ตัวเลือดเต็มเนี่ยไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เอาไว้สำหรับเป้าหมายที่เลือดน้อยๆจะดีมากนะฮะ ถ้าอัพ skill เต็ม เมื่อฆ่าเป้าหมายด้วย skill นี้ได้ก็จะทำให้ใช้ skill ที่ 3 ได้โดยไม่เสียลูกไฟทันทีนะครับผม แล้วก็ skill ที่3นะครับเป็น skill หมู่นะครับ skill หมู่ที่ทำความเสียหายทุกเป้าหมายนะครับ 131% ของพลังโจมตี โดยความเสียหายเนี่ยจะลดลงถ้าเป้าหมายมี HP น้อยกว่า 50% เอาไว้โจมตีสำหรับพวกตัวที่เลือดเต็มจะแรงกว่านะครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าถ้าอัพเต็ม skill 3ฆ่าได้มันใช้ skill 2ต่อทันทีครับแล้วถ้า skill 2ฆ่าได้อีกมันก็ใช้ skill 3วนไปเรื่อยๆเป็น loop ที่ไม่จบสิ้นนะครับตราบใดที่ยังมีตัวที่ตายกับ skill อยู่ นะครับผมแล้วต้องบอกว่าทามาโมะเนี่ยเป็นตัวที่ combo กับน้องหุ่นคำสาปได้ดีมากๆนะครับลองไปหาคลิปกันดูที่ผมเคยพูดไปว่าที่ผมไม่ปั้นอิบารากิเพราะว่าวันหนึ่งอิบารากิก็จะหายไปจาก meta เพราะตัวนี้ด้วยส่วนหนึ่งครับเพราะว่า ต่อให้แอนิเมชันในการฟาร์มเนี่ยอิบารากิจะเป็นที่ 1 ก็จริงแต่ใน arena เนี่ยต้องบอกว่าทามาโมะเป็นตัวที่แทนอิบารากิได้โดยสมบูรณ์นะครับต่อให้ไม่มี damage splash จากการฆ่าแต่มี skill หมู่มาแทนทำให้เขาสามารถเจอกับพวกทีมหอยลิงทั้งหลายได้ดีมากๆนะครับผม ส่วนมิตามะเนี่ยต้องบอกว่าทามาโมะต้องใช้เป็นภูตเงาเท่านั้นเลยนะครับเพื่อการสั่งตายในการโจมตีครั้งแรกแล้วจะได้ใช้ skill spam ไปเรื่อยๆนะครับมันจะค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดใน skill hit เดียวของเขานะครับเพราะจะไปใส่ฮาริออนนะก็ไม่ได้อีกเพราะว่าไม่ได้โจมตีหลายฮิตนะครับผมตัวต่อไปยูกิโดจินะครับเป็นชิเกะมิ SSR นะครับที่ เป็นผู้ชายนะครับต่อให้น่าจะเหมือนหญิงก็ตามจำไว้ว่าโดจิแปลว่าเด็กผู้ชายอะไรตัวไหนที่มีคำว่าโดจิเป็นตัวผู้ชายหมดอย่าติดกับนะครับผม ก็ ต้องบอกว่ายูกิโดจิเป็น SSR ที่ มีสถานะแช่แข็งติดตัวมาด้วยนะครับโดย passive เลยนะครับผม passive ของยูกิโดจิเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างดีครับ เมื่อโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือ skill ก็ตามทุกการโจมตีของยูกิโดจิเนี่ยจะมีโอกาสแช่แข็งศัตรู 35% ซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าบวกค่าแม่นยำได้อีกนะครับเป็นเวลา 1-2 turn โดยที่มีโอกาสแช่แข็งผ่านโซ่แห่งสายน้ำของโซซุก็คือเอาง่ายๆว่า เราตีตัวหลักเช่นว่าทีมเขามี 6 ตัวใช่ไหมลิงก์หอยกันอยู่เราตีตัวกลางไอ้ตัวขวาอาจจะติดแช่ก็ได้เพราะว่า มันสามารถไปตามลิงก์ได้เลยนะครับผมแล้วตัวที่ติดแช่แข็งเนี่ย เมื่อโดนตีซ้ำนะครับจะโดนความเสียหายเพิ่มไปอีก 300% เท่ากับว่าแรงมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่แก้หอยได้ดีมากๆตัวนี้คือลิงก์กันไปเถอะมึงโดนแช่ทั้งหมดมึงจบแน่นอนแล้ว skill หมู่นะครับ skill 3นะครับต้องบอกว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงนะครับด้วยความเสียหาย 80% ของพลังโจมตีโดยรวมก็เป็น 240% แรงมาก เป็นหมู่ที่แรงมากแล้ว3ฮิตด้วยนะครับเป็น3ฮิตนี่ต้องบอกว่าฮาริออนนะก็เฉิดฉายอีกแล้วครับสำหรับมิตามะที่ยูกิโดจิควรใช้นะฮะก็เป็นฮาริออนนะหรือไม่ก็ซาชิกินะครับซาชิกินี่ต้องบอกว่าเหมาะกับยูกิโดจิมากๆเพราะว่าเป็นตัวที่มีสถานะอยู่แล้วนะครับต่อให้ไม่ได้เล่นสถานะเลยก็ตามก็มีสถานะแถมมาให้อยู่แล้วการที่ติดสถานะจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% โดย rune จาก rune นะครับซึ่งเพิ่มแน่นอนด้วยเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ คือผมต้องบอกว่าจะได้ตัวไหนมาก็ไม่เสียใจแล้วแหละ2ตัวนี้ได้สักตัวหนึ่งก็คือแหลมจอร์ดมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปที่ตัวต่อไปครับตัว SR หนึ่งเดียวที่เข้ามาใน patch นี้นะครับก็คือโดเมกินั่นเอง โดเมกิต้องบอกว่าเป็นสาย support ที่มีพลังโจมตีที่น่ากลัวพอสมควรนะครับ skill ของเขานะครับจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะจ้องมองซึ่ง skill ที่ติด สถานะจ้องมองจะปิดทุก skill ที่ใช้ไฟครับของเขาเช่นว่า ทามาโมะโดนใช่ไหม skill 1-2 ของทามาโมะจะกลายเป็นสถานะจ้องมองครับต้องใช้ไฟเพื่อปลดสถานะนั้นแล้วก็จะโดน damage เพิ่มด้วยนะครับหรือว่าถ้าเลือกที่จะไม่ใช้ก็คือต้องรอให้ turn ผ่านไปแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับการที่ turn ผ่านไปเนี่ยสถานะหายก็จริงแต่โดเมกิสามารถโจมตีธรรมดาใส่ตัวที่ติดอยู่แล้วเพื่อเพิ่มระยะเวลา turn เข้าไปได้อีกนะครับผมต้องบอกว่าโฉดจริงครับผมคือ ถ้าสมมุติเอามาเล่นสาย speed อะไรเงี้ยที่แบบสามารถซ้อนหน้าแล้วปิดท้ายด้วย กลายเป็นว่าตัวนั้นแม่งแทบจะไม่ได้แบบไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ ต้องโดนจ้องมองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วมันโฉดตรงที่ว่าถ้าสมมุติอัพ skill เต็มเนี่ย skill ที่ปิดผนึกเนี่ยใช้ไฟแค่ 2 เท่านั้นเอง โกงมากคือมันใช้ไฟน้อยด้วย แล้วมันบังคับให้เขาว่าแบบ คือถ้าอยากหลุดสถานะเนี่ยต้องเสียเลือดนะ แล้วเสียไฟอีกนะ โอ้โห แบบเกรียนอะ่ะ ผมบอกเลย โดยตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใส่มิตามะได้หลายแบบมากนะครับ คือ 1 คือถ้าสมมุติเรามั่นใจว่าเราลงไปแล้วเราโดนเขาตีบ่อยแน่ๆเนี่ยฮันกอนโดก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับฮันกอนโดเมื่อถูกตีเป้าหมายที่ตีมาจะติด stun นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็น rune โคตามะโคตามะก็ดีครับ ตัดไฟได้อีกนะครับ เอาไปตัดแม่งให้หมดเลย ก็คือไม่มีไฟใช้ skill แล้วจะใช้ skill ก็เสียเลือด ใช้แทบไม่ได้นะครับ หรือถ้าสมมติเอาไปยืน sup จริงๆ ยืนยาวๆเลยแมวกวักก็เป็นตัวที่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดี ส่วนสายโจมตีส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมมองว่า damage โดเมกิเนี่ยไม่ได้สุดขนาดนั้น แต่ถามว่ามันมี damage ไหมมันมีนะครับ ก็คือ 200 ของพลังโจมตี แต่อย่าลืมว่าพลังโจมตีของน้องหลังจากปลุกพลังก็ยังอยู่แค่ระดับ A เท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ S นะครับ ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็นั่นแปลว่าเอาไปเล่นยืน sup แล้วทำถึกๆ ค่อนข้าง work กว่า เพราะว่าตัวน้องยิ่งยืนนานมันยิ่งป่วนอีกทีมนึกออกไหมมันสถานะมันต้องบอกว่าใกล้เคียงใบ ต่อให้ใช้ได้ก็จริงแต่คือก็ต้องเสียไฟด้วย แล้วก็ถ้าไม่ใช้ก็เสีย turn นะครับ ต้องตีธรรมดาเอาอะไรอย่างนั้น 3 ตัวที่เข้ามาก็น่าทำให้ meta ของ arena เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้วันที่ 10 ที่ patch เข้านี้ก็ขอให้ทุกคนได้ SSR SR ตัวที่ต้องการนะครับ ทุกคนเลยนะครับ รวมถึงผมด้วยนะฮะแล้วเราก็จะได้เสียเงินทำมิตามะกันอีกนะครับไอ้เหี้ยโดนโต๊ะโคตรเจ็บ ก็วันนี้มาฝากแค่นี้ครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีเลยไปก่อน See you next time. Bye bye.